นี่คือสภาพเจทิปเรา <laughs> รีบบริทานนะบริแต่ง <laughs> ตอนนี้ก็สิพากันกลับบ้าน
สบายดี
ติ้ง
สบายดี
<laughs> สิกลับบ้านนำเอื้อย กุ้ง
ใหญ่กุ้ง
<laughs> กำลังสิว่าไอ้พอง <laughs> กำลังสิกลับบ้านกับไอ้พองเนาะขี่รถไปแล้วไอ้พองสิไปส่งอยู่ลัก35เนาะส่งอยู่ลัก35แล้วหลังจากนั้นค่อยต่อรถไปอีกไปฮอดสวรรณเขต
สองแถว
อีก35ลักเนาะค่อยฮอดสวรรณเขตเนาะถ้าไปฮอดนะแม่นบ่ ก็บ่ใกล้เนาะ
บ่ใกล้
เออ
35
โอ้ยบ่อึดรถดอกบ่ทารถมึงส่วนรถอีหยังมา
เออรถอีหยังมากะลัดได้
เขาอัน
เออเออแม่
สายลัก
แล้วแม่บ่เข้าคิวอ่ะ โอ้
ตอนเสาร์เช้า
อ๋อ
ตอนแรกค่ะรถไปเวียงนะมันที่ออกคิวนะ ถ้ารถมาจากแต่ปักเซ่นี่เขาสิขึ้นไปเซโน่เลย
อ๋อ
เขาบ่แวสวรรค์
ยังมาละ
กลับกันนะ
จะได้
อยู่คนเดียวรักษาตัวเองด้วยนะ อย่าละเมอมากนะ <laughs> ละเมอตลอด
เมื่อคืนนี่ให้อยู่ดอกเพิ่น
บ่ได้เป็นหยังติ
แน่
เอออุ่นแน่
บ่ได้นอน
บ่ได้นอน
ได้ยินแต่เสียงอื้อกระหึกอยู่ค่ะ บ่ได้ละเมอนะมีแต่เสียงข่วงตุบตับตุบตับ
ละเมอบ่ได้เพราะว่าเขานอนเดิน
ร้านนี่อยากเล่นร้าน
เออ
นอนนอนเว้านอนไป
โอ้ยเบาหน่อยเดียวนึง
เว้าได้เดียวนึงอัน จึงได้ว่าสิเว้าเดี๋ยวลืม <laughs> ลืมเออคือออกละ อันเมื่อนี่ตอนนี้9 โมง 9 โมงเช้าเนาะ9 โมงครึ่งเออ9 โมงครึ่งเมื่อประมาณ8 โมงกลางคืนน้องอูจิขึ้นรถเมเตียงนอนเมื่อฮอดเวียงจันทน์กะวันอาทิตย์ตอนเช้าเนาะเพราะว่าต้องขึ้นรถเตียงนอน8 โมงตอนแรงมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้วันเสาร์เด้ นี่ มาอยู่บ้านไอทิพย์กะวันอังคารที่มานี่ก็เต็ม
น่าจะอยู่ให้มันหอบ
ก็เต็ม3ทิศเต็มเต็มๆเลยแบบบ่เคยไปใส่แบบดนวันยักเทื่อ ครั้งแรกในชีวิต
อะไรเออยังว่าให้มันอยู่ครบ3ทิศก่อน
<laughs> โบราณเนาะค่ะพี่อยากต้องกลับก่อน นี่บ๊ายบายป้าเมื่อกันนะลูกบ๊ายบาย
จะโดย
จะโดยบ๊ายบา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 ย
แปลว่ากินข้าว
จะโดย
ถ้าบ้านเฮานี่วะ
อันนั้น เราเรื่องกับห้องจะโดยบ่ เออพี่แม่
เอาสร้างคุณเขาจะโดยสมัคร
ฮะ
ถ้าคุณเออที่เขาจะโดยสมัคร
แม่เสีย เออ
อ้าวจะโดยแล้วเป็นมากินข้าวสิวะ
แม่
อ้าว
จะโดยจะโดยนี่แปลว่ากินข้าวกินข้าว
อ๋อ
ก็เจ้าห้องกินข้าว
อ๋อ
บ้านเฮาธรรมดาก็มาเด้อกินข้าวมาเด้อกินข้าว
คือกัน
จะโดยจะโดยจะโดย
คือไป
<laughs> อย่าห้องก็จะโดยจะโดยไปทางนั้นแหละ
สิเมื่อแล้วรู้สึกตึง
แปลว่าท่านหู ก็สินั่งเคยอยู่นั่นแหละ <laughs> หมดจากห้องเขาเจ้าห้องกินข้าวย่อพระเขามาสิจะโดยจะโดยเขาเจ้ากันยกมือว่าจะโดยจะโดยจะโดย
เออ เออ เฮาบ่ฮู้แล้วเฮานะ
อ่ะ
กลับกันเด้อไอ้แดงบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัย
เออ
โดย
พยายามอีก
โดย นี่น้องอูก็สิกลับก่อนเนาะ
นั่นแหละเด้ออยู่ดีมีแห้งตอนลูกอ่ะ
บ๊ายบาย
เองแล้วใหม่มันทำไม
ไอเด้อบ๊ายบายเออบ๊ายบายอีกจุบลาจุบลาป้าได้ไหม <laughs> เมื่อกันเด้อไอ้ดำเด้อสักทีเด้อบุตัวเองบอกตัวเองแล้วสิเมื่อกันเด้อไอ้ทิพย์
โชคดี
รักษาตัวเองด้วยนะ
เออคือกัน
<laughs> อยู่ผู้เดียวพอดีสิอยู่ผู้เดียวแหละเดี๋ยววันนั้น
สิเอาร้านมื้อนอนน้ำ
บาทอ่านั้นจะค่อยมีโอกาสเราจะค่อยไปบ้านเฮา
เบิ่งเพิ่นแต่ว่าคือสิได้ลงไต่ก่อนติ
เออโอเค เดี๋ยวเมื่อเลี้ยวเวียกก่อนเอาเครื่องไว้ใส่วะหลังรถนี่ว่ะ
ว่างบ่ได้เลยมีแต่มีฝุ่นเจ้า
เออเออแมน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 
เดินทางไกลเราต้องพายกระเป๋างามแน่เนาะ
โอ้ <laughs> เมื่อนำไอ้ไวเนาะไอ้ไวสิเมื่อส่งอยู่รัก35ทางผ่านเนาะไอ้ไว
คอยขึ้นก่อนเนี่ย
เออเอออ่ะขึ้นก่อน
นอนแล้วคือโลแล้วไม่แต่อย่างนอนนะ
คือกัน
มันสิบ่มีย่ำขยะ มันสิเจ็บ
ค่ะ
เด้อสทิพย์
โชคดี
บ๊ายบาย
ขอบใจหลายๆเด้อ
ดีใจนำเด้อสองดีแล้ว
โดย
<laughs> มันคือซ่องกู้คืนมาได้แล้วเนาะ
ขอบคุณน้องอูและก็น้องทิพย์ด้วย
แมน เออบ๊ายบายขึ้นป้ายแบบนี้
ก็
ไปขึ้นก่อนเอ๊ะ
แม่น้องวีได้เลยเนาะเบิดกำลังใจ
ได้
โอ้ยทุกอย่างปัญหามันมีทางออกต่างแต่เฮาสิหาเห็นหรือบ่
แมน
ก็ขอบใจละลายๆพระประธานนะเนี่ย
ไม่เป็นไร ฟ้าประทาน
พระประธานนะจึงได้มาพบพ่อ <laughs> พ่อกันแล้ว
แมน เจ้าขึ้นก่อนบ้านเราจะขึ้นทางเออเขาจะขึ้นทางข้าง
แม่นปะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อน้องทิพย์อยู่ดีไม่แห้ง
อันนั้น
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
กาอันนั้นกาเห็นคลิปขอบใจเพิ่นเด้เพิ่นซอย
เออ
ก็จังเป็นอันสัมพันธ์ไมตรีเด้
เออ อัพ
เดี๋ยว
ที่บอลนี่มันสั้นผม
ตีทั้งสองฝ่าย
ตัวไหน
บ่นั่น
ต่อไปก็มีงานเขาอูผู้ใด
อืม
บ่ตัวนั้น
มีปัญหาส่องกันเซียน
เขาอูฮักเฮ็ดแล้วกับอันบ่ได้จักเทื่อบ๊ายบาย
เดี๋ยวได้รถอย่าลืมห้องมาล่างรถน้ำเนี่ยเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาเมื่อกันเด้อบ๊ายบายเอ้ยไอ้โดยบนบ๊ายบาย
ว่ากันได้ล่างเรียนดึงมาหน่อยมาได้มาล่าง
เออ
ยิงมาหน่อยน้องตี
เออ เอาเนาะ ป้า
จ้ะ บ๊ายบายบัดทุกคนอยู่ดีมีแห้งเด้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
มื้อนี้
Say goodbye ชนบุรี District เนาะตอนนี้น้องอูกับ
เออ
เอื้อยพองและกะไอ้ไวเอื้อยอองเขากำลังที่เดินทางออกเมืองชนบุรีเอ้ยอองอยู่ไหนแม่นแต่ว่า
เอออองอยู่ไหน
น้องอูนี่ต้องไปลงอยู่รัก35เนาะเพราะว่าพวกเอ้ยพวกอ้ายเพิ่นซีเมือกับบ้านเลยน้องอูก็สิลงรัก 35แล้วน้องอูสิ
แม่น ครึ่งทาง
ต่อ คนละครึ่งทางเนาะน้องอูก็สิไปต่อรถไปสวรรณเขตแล้วจะไปยามป้ากับลุงอยู่สวรรณเขตน้อยนึงเนาะแล้วก็ประมาณ8 โมงแลงน้องอูก็ต้อง ขึ้นรถ
ขึ้นรถไปเวียง
จากสวรรค์เมืองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะฮอดนครหลวงเวียงจันทน์ก็ประมาณตอน6 โมงเช้าเนาะแต่ว่าตอนไปยามป้าอีอย่างนี้อาจจะบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่า
แบบ
เป็นความเป็นส่วนตัวหน่อยนึงเนาะ
เออ
ยานลุงกับป้าเพิ่นบ่สะดวกแล้วก็ ต้องไปนี่ต้องไปลงคิวรถก่อนเพราะว่าลาสิไปซื้อปั่นปีรถก่อนจองปีรถก่อนหลังจากนั้นจะค่อยสิจ้างรถไป
อ๋อ
เฮือนป้ากับลุงเอาที่แรกว่าสิให้อ้ายกับเอื้อยเพิ่นมาต้อนแต่ว่าแซดหาอ้ายเพิ่นเมื่อกี้คือเพิ่นจะข่าวอย่างนี้แหละลองว่าสิลองไปเองเบิ่งว่าจะไปถึกบ่เนาะ <laughs> โอเค
ไปฮอด อันนี้ขึ้นรถก็บอกเขาเจ้าว่าไปคิวรถใหญ่
ไปขี่รถใหญ่
เออแล้วก็ไปลงจุดในหันแล้วก็ซื้อปีแล้วเจ้าจังขี่รถอีตุ๊กตุ๊กหั่นน่ะรถจัมโบ้บ่บ้านเฮา
แม่นแม่น ก็ว่าซั่นแหละก็ว่าเซตนั้นแหละ
เออ แล้วก็บอกเขาเจ้าไปส่ง
ก็ โอเคว่าสิประมาณนั้นแหละที่แรก
ก็ถามเบิ่งค่ารถนี่เด้อ
โอเคโอเคโอ้มื้อนั้นก็ถือโกงค่ารถอยู่ได้ไปสวรรณเขตมื้อนั้นไปกับเขาไอ้ที่พนักไอ้ดีมันก็ถือโกงค่ารถอยู่
เออ อืม
ก็เอาแพงหลายเติบ <laughs> แต่ก็ขึ้นมาตอนเขาขึ้นคันแรกเขาเจ้าบ่โกงเขาเด้เขาก็คิดว่าราคาส่ำนั้นเนาะแต่ว่าขึ้นคันที่สองเพิ่นโกงนะก็แบบเขาก็ย่าจ่ายไปย้อน
เออมัน
เฮาบ่รอบคอบเองเฮาบ่ถามก่อนนะก็คิดว่ามันน่าจะซ้ำๆกันสิเนาะ
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่หลัก35ตอนสิขึ้นรถไปสวรรณเขตเลย เอาเครื่องสองอันนั่นแหละ
น้องอูเฮากำลังสิกลับบ้านแล้ว
เข้าใจเด้อเข้าใจเด้อเข้าใจหลายๆเด้อ
เออ
เข้าใจเด้อ
บ๊ายบาย
กลับกันเด้อลืมปลา
ว้าลืมปลาเดี๋ยวเอ้ยสิเอามากินซะแล้วเนาะ
กลับกันเด้อเข้าใจเด้อ
บ๊ายบาย
รถทาเขาเนาะเดี๋ยวกลับก่อน
บายลืมยังบ่น้องอู
บ๊ายบาย ว้าวลืมแล้ว
โดย
บ๊ายบาย ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถคันนี้กำลังจะทาเขาเนาะ <laughs> ขอบใจ
คนว่าให้ส่งแค่นี้ก็ได้ค่ะ
บ๊ายบายกลับกันเด้อ
เข้าไปเข้าไป กว่าจะกวาดแน่ไป กวาดแน่
<laughs> โอเคบายบายเจอกันใหม่
อ่ะกอดกอดเป็นกอด อ้าว
<laughs> เข้าใจเด้อ
ไปใช้สมุนสี่แสนหา
โอเคโอเคไปใส่สมบูรณ์และแซดหาโดย
อ่า
โชคด
อ่าโชคดีโชคดี
ี
เออนั่นได
มีแฮง
ออกไปเลยป่ะ
เออไปเลย
บ๊ายบายวันนี้นะ
นั่นหนึ่งเอาเนาะ
<laughs> ตอนนี้ตอนเราอยู่สวรรค์เขตเนาะตอนนี้อันนี้เป็นอ้ายของอู่เองเนาะลูกลุงตอนนี้เรากำลังสิไอ้ช้างที่ไปส่งน้องอู่อยู่
คิวรถ
คิวรถ <laughs> เพื่อขึ้นรถเมล์เมื่อเนาะเตียงขึ้นรถเมล์เตียงนอนเมื่อจะไปฮอดเวียงจันทน์กะตอนเช้า <laughs> เขาโดนแล้วเนาะไม่ได้เจอกันเนาะไอ้ช้างเนาะ
บ่เคยออก
บ่เคย <laughs> เพิ่นเขินเนาะเป็นลูกอ้ายลูกน้องกันอันนี้เพิ่นเป็นลูกอ้ายส่วนน้องอูเป็นลูกน้องได้
บ่เคยออกกล้อง
ไปเลยขึ้นเลย มันไปส่ง มืดเว้ยเดี๋ยวไปเจอกันอยู่คิวรถเนาะ โอ้ยเจียงละ ได้บ่
เออได้แล้ว
เดี๋ยวไปไกลบ่คิวรถจากนี้
แบบ ใกล้ๆนี่แหละบ่เกิน2
อ๋อ
นาทีก็ฮอด
2 นาทีโอเคเดี๋ยวเราไปเจอ ตอนนี้เรากำลังที่เมือง รถมี นะ
อ่ะ
โดยขี่รถเมล์ ไปอยู่0495เนาะตัวนี้
0495บ่บอกชื่อเลขเลย
รถเมล์คันนี้เนาะเราสิกลับจังน้อยเด้อสิขึ้นอันรถเมล์นี้ก่อนแล้วเราจึงค่อยไปเจอกันอยู่เทิงรถเมล์เนาะ <laughs> บ๊ายบายไอ้ซัง thank you บ๊ายบาย
มาเสียหน้าเด้อ
โดยบ๊ายบายเข้าใจเด้อ ไปแล้ว ตอนนี้ไอ้สร้างไปแล้วนะตอนนี้น้องอูกำลังจะขึ้นรถเมล์ก่อน เอาต้องเอากระเป๋าไว้นี่มั้ย ไอ้เอากระเป๋าไว้ลุ่มนี้มั้ย ต้องขึ้นไปทางเทิงก่อนเนาะ นี่คือรถเมล์ สบายดีตอนเช้าๆทุกคนตอนนี้น้องอูฮอด เวียงจันทน์แล้วเนาะ ตอนนี้ฮอดเวียงจันทน์แล้วรอถ้าไอ้มาครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณจักโมงวะบ่แน่ใจมันอาจจะมืดๆหน่อยนึงเด้อ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าเนาะ5:56กะเท่าๆกับ6 โมงยังเนาะ ตอนนี้น้องอู้ฮอดเวียงจันทน์แล้วมือ อันนี้เรากำลังช่างไปต่อ ต้องไปท่าอายอยู่หันแล้วให้อายมารับเนาะ ใช้เวลาการเดินทางจักชั่วโมงวะ8ออกรถมา8โมงครึ่งฮอดนี่6โมงเช้ากะ เกือบเท่าใด10วะ บ่แน่ใจ <laughs> รู้สึกว่านอนมานี่มันสบายกว่าที่แรกรับมาที่แรกว่ายังบ่ทันฮอดแต่ว่าขี่มาแล้วมันฮอดไวเติบ คันถ้าแบบเราขี่รถนั่งมาหั้นนะมันสิแบบอันนั้น มันสิแบบเมื่อยแต่ว่าคันถ้าเรานอนมานี่มันจะคลายแดดหน่อยนึงมันจะบ่เมื่อยหลาย <sighs> ใช้เวลาอยู่20มื้อในสะหวันนะเขตเนาะ นั่ง นี่เนาะนี่คือกระเป๋าเครื่อง ตอนนี้น้องอูรอท่าอ้ายมาเนาะมารับ แล้วก็สิไปห้องอยู่ที่เวียงห้องเช่าอยู่ที่เวียงเพราะว่าสิไปหาน้องชายก่อนแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกอิหยังอยู่เวียงก่อนแล้ว เราจะค่อยไปเจอกันอยู่พู้นเนาะ
ตอนนี้น้องอูก็ได้มาฮอดห้องแล้วเนาะ มาฮอดห้องน้องชาย ห้องน้องอูกับ ห้องน้องชายที่เป็นห้องเช่าอยู่เวียงเนาะ พ่อเช่าไว้ให้ตอนนั้นน้องอูเรียนน้องอูก็อยู่พักอยู่นี่แหละ แต่ว่าบ่ได้เรียนแล้วก็คือมีแค่น้องชายอยู่ผู้เดียวเนาะ ก็คือ น้องอูหั้น ว่าสิกลับมื้อนี้ว่าสิกลับเลยแต่ว่าบ่ทันเนาะเพราะว่าไปกดเงินแล้วบัตร ATM หมดอายุเนาะบัตร ATM น้องอูหมดอายุก็คือน้องอูใช้บัตร ATM ที่เป็นของ เป็นนักเรียนหั้นนะแต่ก่อนเราเป็นนักเรียนเราจะใช้บัตร ATM ของนักเรียนเนาะแต่เมื่อเราเป็นนักเราจบจากการเป็นนักศึกษาเราจบไปแล้วบัตรนั้นก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นบัตรธรรมดาเสียนะน้องอูเลยต้องไปเฮ็ดบัตรอันนั้นก่อนเพื่อแบบไปทางนั้นทางนี้ได้กดเงินได้หั้นนะแต่ว่า จักหน่อยน้องอูกินข้าวแล้วน้องอูจะย่างออกไปเนาะย่างไปธนาคารเพราะว่าน้องอูบ่มีรถจักร <laughs> รถจักรน้องอูพ่อเอาไปไว้อยู่ห้องพ่ออยู่ที่บริษัทพ่อเฮ็ดเวียกเนาะเพราะว่าเอาไว้นี่ก็เอาไว้เดะอันอยู่กองตารางห้องนี่ก็มันบ่ปลอดภัยหั้นนะย้อนเขาเจ้าขี่มาตำเตอะอันเดอมันแด่เสียนะแล้วก็เอาไปไว้ให้พุ่นไว้ให้พ่อขี่ไปหั้นไปนี่เสียนะก็เลยจะได้ย่างออกไปเนาะเพราะว่าน้องชายก็ออกไปโรงเรียนละก็คือน้องอูใช้เวลาขี่รถแต่เมืองชนบุรีมาสะหวันนะเขตอยู่77กิโลแล้วขี่รถแต่สะหวันนะเขตมาเวียงจันทน์อีก400กว่าโล <laughs> ซึ่ง ใช้เวลาใช้อันการขี่รถเกือบ500โลเนาะ ออกมาแต่8โมงเช้า8โมงกลางคืนมาฮอด เวียงจันทน์กะ5โมงเช้า5โมง6โมงเช้า6โมงเช้าใช้เวลาจักชั่วโมงวะ9ชั่วโมงวะ8ชั่วโมง9ชั่วโมงประมาณนี้เนาะ กะ การไปสะหวันนะเขตครั้งนี้กะไปใช้เวลาอยู่20มื้อพู้นเนาะที่ไปเนาะไปแล้วกะ ครอบครัวเอื้อยทิพย์ก็น่าฮักหลายต้อนรับดีขนาดเลยบ่ว่าสิเป็นอ้ายดำเอื้อยแดงเอื้อยทิพย์ผู้ใดก็น่าฮักสุดๆเลยน้องอูไปบ้านดงหวายก็มีแต่คนน่าฮักเนาะไปตุ้มแยก็มีแต่คนน่าฮักมีแต่คนต้อนรับดีไปบ้านโนนคู่อีหยังอีหยังกะบ้านต่างๆที่ไปหั้นนะมีแต่คนแบบต้อนรับดีดีมายังบ่ได้ขอพ่อบ้านซ้ำพ่อบ้านบอกให้ไปกินต้มไก่นำยังบ่ได้ขอพ่อบ้านซ้ำก็เลยคาเวียกแล้วมาก่อนเนาะแต่ว่ามื้อวานนี้โทรอัปเดตอาการนำแม่ว่าลุงเพิ่นเป็นแนวใดเพิ่นก็ว่า ลุงเพิ่นไข้ขึ้นหน่อยนึงละแต่ว่าน้องอูต้องกลับบ้านก่อนเฮ็ดบัตร ATM แล้วน้องอูต้องกลับบ้านละให้แม่ขึ้นมาเบิ่งลุงอีกเสียนะเพราะว่าแม่มื้อนั้นแม่มาละปะเฮือนไว้ก็คือมันบ่ได้หั้นนะต้องมีคนเบิ่งเฮือนน่ะนะสินะก็เลยต้องได้กลับก่อนสิ <sighs> ตอนนี้เนาะ กะ สิว่าจั่งใด อยู่เวียงอีกไปเฮ็ดบัตร ATM อีหยังก่อนแล้วมื้ออื่นจั่งค่อยกลับบ้านเนาะเพราะว่าต้องได้ย่างไปอีกได้นี่แต่ว่าถ้าไปนี่จะลองไปถ่ายแถวที่ย่างไปให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ามันเป็นแนวใดแถวน้องอูอยู่นี่จะเป็นแถวเขตเขาเจ้าเอิ้นบ้านทุ่งกลางแถวๆโรงเรียน แถวๆคณะ คณะอิหยังวะ ของมหาลัยนะน้องอูโอ๊ยสิเว้าแล้วก็ลืม คณะอันนั้น อยู่โรงเรียนเขาเจ้าเอิ้นโรงเรียนควสแต่ว่าเขาเจ้าเอิ้นชื่อเต็มๆคือคณะวิศวกรรมศาสตร์เป็นโรงเรียนเก่าเอื้อยทิพย์เคยเรียนหั้นนะเป็นอันมหาวิทยาลัยเก่าเอื้อยทิพย์เคยเรียนคณะตัวนี้มันจะอยู่มอๆกันนี่ และคลิปนี้น้องอูก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูเด้อแล้ววันนั้นเราจะค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะว่าน้องอูสิพาไปใส่อยู่ในเวียงแต่ว่าน้องอูก็อยากพาทุกคนไปวัดเด้ไปวัดพระแก้วบ่ได้อยากให้ทุกคนไปเห็นว่า วัดพระแก้วแต่ก่อนอดีตจนฮอดเดี๋ยวนี้นะมันเป็นแนวใดแล้วก็มีหลายๆวัดเนาะอยากพาทุกคนไปแต่ว่าลองเบิ่งว่าจะได้ไปบ่เพราะว่าตอนนี้บ่มีรถเนาะ โอเคบ๊ายบาย